สวัสดีค่ะ แอดมินห้องหวยยี่กีนะคะ เว็บรวย อันนี้ก็จะเป็นสถิตินะคะของวันที่ของวันที่ สิบสาม นะคะธันวาคม ก็จะวางเป็นพิกัดบนนะคะ แล้วก็เด่นรองนะคะ ส่วนถ้าเกิดว่าใครอยากเล่นตัวเดียวนะคะ ก็จะให้เล่นตัวฟันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสถิตินะคะ ส่วนของวันนี้อ่ะมันจะมีให้เล่นนะคะ แบบยึดตัวเดียวก็คือยึดเลขหนึ่ง ก็สามารถถ้าเกิดว่าดูไม่ทันก็สามารถ stop ไล่ดูตามเวลาได้เลยนะคะ แอดจะพูดแค่ของพิกัดบนนะคะ ก็ตั้งแต่รอบที่ ยี่สิบสอง นะคะ ยี่สิบสอง เข้า อันนี้เด่นรอง รอบที่ ยี่สิบสาม หลุด รอบที่ ยี่สิบสี่ เข้านะคะ ทบผ่าน แล้วก็แตกนะคะ เด้งด้วย รอบที่ ยี่สิบห้า นี่แอดใส่รอบผิดนะคะ แต่ว่าแอดจะพูดตามนี้เลยนะคะ เพราะว่าผลมันไม่ผิดนะคะ รอบที่ ยี่สิบหก เข้า รอบที่ ยี่สิบเจ็ด เข้า อันนี้ของเด่นรองก็เริ่มบอกแล้วนะคะ ว่าให้ยึดเลขหนึ่งนะคะ รอบที่ ยี่สิบแปด เข้า รอบที่ ยี่สิบเก้า หลุด นี่ก็เป็นเด่นรองนะคะ แต่ว่าแอดเพิ่งมาใส่ตรงนี้ก็เข้าตามนี้เลยนะคะ เลขหนึ่ง รอบที่ สามสิบ เข้าทบผ่านนะคะ พิกัด รอบที่ สามสิบเอ็ด เข้า รอบที่ สามสิบสอง เข้า รอบที่ สามสิบสาม เข้า รอบที่ สี่สิบสี่ รอบที่ สามสิบสี่ หลุด อันนี้ผลผลกับรอบผลไม่ผิดนะคะ แต่ว่ารอบอาจจะเคลื่อนนิดนึงนะคะ เพราะว่าแอดพิมพ์ผิดมาตั้งแต่ต้นเลยนะคะ รอบที่ สามสิบห้า หลุด รอบที่ สามสิบหก เข้านะคะ ทบผ่านที่หลุดมาสองรอบนะคะ พิกัด รอบที่ สามสิบเจ็ด อันนี้แอดก็ปรับแล้วนะคะ เริ่มปรับ นี่ก็เป็นพี่ในกลุ่มนะคะ ถอน หมื่นห้า รอบที่ สามสิบเจ็ด เข้าหลักร้อยต้องทบนะคะ รอบที่ สามสิบแปด หลุด แล้วก็รู้สึกว่าพิกัดจะให้เบรกไปแป๊บนึงนะคะ แอดหาใหม่ อันนี้ก็จะเป็นของเด่นรองนะคะ ก็อันนี้เป็นชุดใหม่มาแล้วนะคะ รอบที่ สี่สิบ รอบที่ สี่สิบ นะคะ อันนี้แอดเริ่มจับไหลนะคะ เพราะว่าสูตรมันไม่เข้านะคะ รอบที่ สี่สิบเอ็ด เข้า สี่สิบสอง เข้า รอบที่ สี่สิบสาม หลุด รอบที่ สี่สิบสี่ เข้า รอบที่ สี่สิบห้า เข้านะคะ ทบผ่านพิกัด เด่นรองก็เป็นชุดใหม่มาแล้วนะคะ อันนี้ก็เด้ง เด้งสามรอบติด รอบที่ สี่สิบ สี่สิบหก ถือว่าหลุดนะคะ ไปเข้าหลักร้อย รอบที่ สี่สิบเจ็ด ก็ให้รอปรับนะคะ ยังไม่ให้เล่น รอบที่ สี่สิบแปด เข้านะคะ ทบผ่าน รอบที่ สี่สิบเก้า หลุด นี่ก็ถอนอีกรอบนึงนะคะ รอบที่ อันนี้ก็ปรับนะคะ รอบที่ห้าสิบเอ็ดเข้านะคะ เด้ง อันนี้ก็จะเป็นเด่นรองนะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ รอบที่ห้าสิบสองเข้า รอบที่ห้าสิบสามเข้านะคะ สองเด้ง รอบที่ห้าสิบสี่เข้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นเด่นรองนะคะ แอดจะไปช้าๆนิดนึง สามารถดูได้เลย รอบที่ห้าสิบห้าเข้า รอบที่ห้าสิบหกหลุด แล้วก็พิกัดพักไปแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเด่นรองนะคะ ตามนี้เลยนะคะ สถิติ แล้วก็ปิดจ็อบเลยนะคะ เป็นรอบที่หกสิบเอ็ดนะคะ อันนี้ก็แอดพักแล้วนะคะ ก็ใครสนใจเข้ากลุ่มนะคะ เดี๋ยวแอดทิ้งลิงก์แอดไลน์เอาไว้ให้ใต้คลิปเลยนะคะ ก็แอดมาได้เลย วันนี้ถ้าเกิดว่า ดูไม่ทันหรืออะไรก็สามารถ ดูย้อนหลังได้เลยนะคะ stop แล้วก็ดูไปทีละรอบได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ